ก็สวัสดีอาจารย์ครับที่ชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้เอาเสมาเพชร มาเล่นค้อนแรงครับ ไม้ตะวันออกบ้านนะครับเนาะ ยังสัตว์ปกๆไปขึ้นไปถึง10 นาทีครับ มีนกสู่อยู่นี่ เมื่อกี้พี่ตัวหนึ่ง ก็จับอยู่ตรงกกบ่าข้างหลังนี่มันเห็นผมมันก็ไปด้านนี้ นะครับไม้นี่เป็นไม้ที่ แล้วหลายๆนะครับ คลิปก้อนๆหมดแล้วครับบางนาแรง ที่ได้แต้มหนึ่ง แต่บ่ได้จากตรงนี้นะครับได้จาก ที่ขึ้นไปนี่อีกประมาณจัก300-400 เมตร ไม้นี่มีนกมาตอมที่ว่ามากับนัดขันเทพ ที่พอมีเขามา3 ตัวในต้นเดียว ก็เลยมาลองวางเบิ่งใส่กกหวาหน่อยครับ แต่ตรงนี้คืองานคนแล้วครับตรงนี้ไกลๆคืองานคน เห็นเจ้าของเขาเลาะปลูกหญ้าอยู่แถวนี้ ภาวนาว่าจะเข้าไปหาต้น เดี๋ยวเบิ่งก่อน นกหยังเขานกเอี่ยงโอ้มีนกเอี่ยงเข้ามา ไปเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับอยู่ด้านบนครับผมไม่ได้ติดไม้นะครับแล้วผมยันฝนตก นะครับเดี๋ยวเบิ่งครับ เหมือนเสมาเพชรจะ เห็น นกป่าครับ นี่ตอนนี้เหียกกระเดาละ นกป่าก็เหียก แต่บ่แน่ใจว่าเขาต้นบ่ พยายามเบิ่งน้ำต้นอยู่ก็บ่เห็น ต้องใส่ไว้ต้นหว้าครับ ตัวนี้คันละด้านหลัง น่าจะอยู่ต้นไกลๆ แล้วเนี่ยต้นหว้าน้อยใกล้ๆกันนี่ล่ะแถวนี้ล่ะ เห็นโตแล้วครับเด้อ เดี๋ยวได้จังเมืองใหม่ครับได้จังเมืองใหม่ครับ เอ้าเสมาเพชรคือขันโยนแนวนี่มัน นกป่าก็อยู่ไกลๆ มันบ่เอาวะมันบ่สู้บ่มันเลยขันโยนแนวนี่ อ้าวคือเฮ็ดแปลกๆเนาะบาดนี้ ขันโยนเสยนกก็อยู่ไกลๆ อ้าว เดี๋ยวยังลุ้นครับเดี๋ยวยังลุ้นต่อ สัตว์อะไรมาแต่ลานเหมือนนะครับเนี่ย อยู่ต้นนี้แหละครับ อยู่ต้นหว้าทางหน้านี่ครับมันกกสะแบงด้านหลัง อยู่ต้นหว้านี่สัตว์ตะไลมาแต่ต้นสะแบงพุ่นล่ะครับ ซึ่งมันไกลกันนะครับเป็น100เมตร200เมตร ตอนนี้มันอยู่ต้นนี้ ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลเป็นจริง สิมาให้บ่ กำลังเหียกใหญ่เลยครับ มันมีสองตัวอยู่ในต้นน่ะ ลุ้นว่าสิเข้าต้นบ่ครับ สัตว์ตะไลมาแนวนี้แบบมีโอกาสครับน่าจะสู้ อิหยังอะย่างกับก้อยกับก้อยอยู่หั่น นกอิหยัง เขาชวาบ่ โอ้ นกอิหยัง คือบ่ติงบ่สู้บ่ขันโอ้เอี้ยงบ่โอ้ยนกน้อยนก กางเขนโอ้ย โอ้ย นกกางเขน นกเอี้ยงบ่นกกางเขนดอก โอ้ยมาเฮ็ดเพนียดลั่นซะน้อ มายุ่งอิหยังแล้วกับอันนี้คักแท้มึงเอี้ยงเอ้ย ป่นมึงแหน่ ไปไกลๆเด้อ ไปแล้ว บ่เข้าเลยครับ น่าจะเป็น บ่ถูกต้นที่เพิ่นหวง โอ้ย ก็มาจับต้นหว้าใกล้ๆแล้วก็ไป อีกตัวหนึ่งก็อีกติ่งอยู่นี่ บ่ออก น่าจะถูกต้นเพิ่นบ่หวง เดี๋ยวย้ายไม้ครับ ตอนนี้ จักโมงเนาะเบิ่ง 6:30เอ้ย16 3 4:30ครับ 4:30 ผมต้องย้ายครับแบบนี้ ถืกต้นมันบ่หวง มีแต่นกเอี้ยง นกเอี้ยงหลาย พู้นล่ะ มันส่วนอยู่นกเอี้ยง ไปครับ เคลื่อนครับ มีความหมานเป็นพิเศษ ผิดคิวอีกแล้วพี่น้อง มันมาอีหยังบาดนี่ ตายแล้วมาซอยกันเป็นฝูงเลยบาด เอ้า เอ้า บาดนี่ ตายแล้วบาดนี่ ไป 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 ปล่อยมันครับ นกมันสิตื่น เสมาเพชรสิตายก่อน ตายแล้วบาดนี่ โอ้ย พลาดอีหยัง นกกำลังขันดีๆ มายามใดเนาะ แต้ม 18 มาเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นหยังน้อหมานน่ะบาดนี่ โอ้ย ปลดกันครับ มันอันตราย มันรอแต่สิสวบมือพุ้น อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ แต้ม 18 มาแล้วครับ เสมาเพชร หางกับขาวคือกัน <laughs> โอ้ย จักบาทหนึ่งก็นะ เออ หยุมมือกู ตายแล้วบาดเบิ่งดิ เฮ้ย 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 รุนแรง รุนแรงพี่ ออก นี่ นี่ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ปล่อยครับ คืนสู่ธรรมชาติ ไป โอ้ รุ่นต่อไปครับ